ณ เขาหน่อเขาแก้ว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายพิพัฒน์เพิ่มกสิกรรม นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแดน นางสาวสุชารัตน์แสงอรุณ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครสวรรค์ ร่วมแถลงข่าว Nakhon Sawan Winter Season 2023 โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน คณะกรรมการจัดงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ประจำปี 2566 ถึง 2567 และสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ร่วมในกิจกรรม โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์ได้ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์ เทศบาลตำบลบ้านแดน จัดกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์ เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ โดยนำเสนอภาพลักษณ์และประสบการณ์พิเศษจากกิจกรรม เทศกาล และงานประเพณีในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมตลาดด้านการท่องเที่ยวประจำปี 2567 เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ในช่วงฤดูหนาวนี้จังหวัดนครสวรรค์จะมีการจัดงาน 4 งานใหญ่ในพื้นที่ ได้แก่ 1 พิชิตเขาหน่อ Winter Season 2023 ตลอดเดือนธันวาคม 2 ทุ่งบัวแดงกว่า 1,000 ไร่ที่บึงบรเพ็ดตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม 2566 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 3. เทศกาลหุ่นโคมไฟ ระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2566 จนถึง 2 มกราคม 2567 และ 4 เทศกาลตรุษจีน หรืองานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567